อาจารย์ออสสอนตัดผม วาย เค ที โอ เค ที โอ Academy ครับ วันนี้เอาเทคนิค วันนี้เอาการทำงาน วันนี้เอาเวอร์ชั่นของเสริมสวย มาให้เพื่อนๆมาให้กับน้องๆมาให้ช่างเสริมสวยนะครับ ได้มีโอกาสศึกษา ได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้มีโอกาสพัฒนาครับ เอาเทคนิคของการทำงานครับ อันดับแรก ผมกินการวาง point วางลายวางแนวลักษณะของการตัดจรก่อน การตัดจรในลักษณะนี้ก็คือการวางกรอบ วางลายวางแนววางลักษณะของรูปแบบของการตัด โดยการดึงโดยการไล่ลักษณะกรอบของทรง โดยการลักษณะเก็บเกี่ยวลักษณะของรูปแบบของการลักษณะของโฮกตามลายตามแนวตามลักษณะของนะครับโครงสร้างหรือนะครับใบหูนะครับนะพอหลังจากเราได้กรอบได้ลายได้แนวลักษณะของกรอบเสร็จแล้ว เรามาดูความทุยครับนะ ความทุยเราจะตัดลักษณะยังไงนะครับอันดับนะครับ เราก็เริ่มลักษณะของการไล่ของศีรษะเขานะครับโดยการเก็บลักษณะของความทุยของกึ่งกลางของศีรษะนะครับ การเน้นการวางกรอบการวางลายการวางแนว การวางทุยเราเอาลักษณะของกึ่งกลางโดยการใช้ปลายหูนะครับ หรือ นะครับหรือนะครับหรือกึ่งกลางนะครับ มาเชื่อมต่อกันนะครับ อันนี้คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือสไตล์นะครับ เค ที โอ เค ที โอ Academy เป็นสถาบันแห่งแรกที่เรา apply ที่เราดัดแปลงเอาเทคนิคเอาการทำงานเราเวอร์ชัน เราเอาความรู้เอาหลาย ๆ อย่างครับให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับช่างเสริมสวยนะครับ ได้มีโอกาสศึกษา ได้มีโอกาสพัฒนานะครับแล้วได้มีการเรียนรู้แล้วได้มีโอกาสเสริมสร้างลักษณะของการทำงาน ในเวอร์ชันของเรานะครับครับพอเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูเทคนิคของการตัด หรือการเก็บลักษณะกรอบของทรงในการวางกรอบของจุดแรกคือวางการเก็บท้ายทอย การสร้างกรอบการสร้างลายการสร้างแนวนะครับ ในแนวลักษณะของหลังหู หรือเป็นตัวคอเคลียร์ครับครับพอเสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ พอเราได้กรอบได้ลายได้แนวเสร็จแล้ว เราก็มาดูหลังใบหู โดยการเชื่อมต่อนะครับ โดยการเก็บ ลักษณะของโคนของด้านบน แล้วก็ปลายลักษณะของด้านข้าง แล้วเก็บลักษณะของขอบด้าน นะครับของทรง ครับเสร็จแล้วนะครับ เรามาไล่มุมนะครับ เราไม่ได้เหลี่ยมนะครับ เรามาไล่ลักษณะตัวคอเคลียร์ ให้มีความ smooth ให้มีความกลมกลืน ให้ลักษณะทรงแล้วก็ออกไปได้สวยงามตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราจินตนาการนะครับทรงผมที่เราดีไซน์ทรงผมที่เราออกแบบทรงผมที่เราวางลายทรงผมที่เราวางแนว หรือทรงผมที่เราเทคนิค ของการทำงานในสไตล์เรานะครับ อันนี้ก็คือมีการเรียนรู้นะครับเป็นการผสมผสาน นะครับเป็นการเอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชันของเรา ครับพอเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนะเรามาดูโซนอีกซีกหนึ่ง นะครับ การโซนอีกซีกหนึ่งก็เช่นเดิมนะครับ ผมจะใช้ปลายหูด้านบนกึ่งกลางของศีรษะ โดยการดึงการเช่าสร้างฉากการสร้างของความทุยโดยการเก็บของโซนของด้านบนและส่วนล่าง หรือส่วนด้านข้างนะครับ ให้มากลมกลืนแล้วให้มา smooth ให้มากลมด้วยกันครับจากการดึงการองศาการตั้งฉาก การเก็บนะครับ การวาง ลักษณะของตีนผมการวางลายลักษณะแนวของผม หรือการลักษณะของกดลักษณะของเส้นผม เพื่อให้ทรงและการทำงานออกมาได้ มูดความสวยงามครับเราเทคนิค เราเสริมสร้างเราพัฒนาแล้วเราศึกษา เอาความรู้ลักษณะของการตัดให้เพื่อนให้หลายคนให้ช่างเสริมสวยและนั่นตลอดจนนะครับการสร้างลักษณะของความทุน ครับเพื่อให้ส่งนะครับมาได้ตามที่รู้รูปแบบนะครับ ครับอันนี้ก็เห็นว่านะครับครับ เราได้เห็นนะครับสีละของความซุยครับอ่ะตะกล้องมาด้านนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บวงจร โดยการดึงนะครับโดยการยก โดยการวางราวกายวางกรอบนะครับโดยการสร้าง โดยการนะครับดึงแล้วก็ยกลักษณะของฉากมา ครับเก็บรายละเอียดของจรก่อนนะครับโดยการ ดึงช้อนขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดึง เรามาไล่ลักษณะของจร เรามาเก็บนะครับ ของความลักษณะของจรออกมาได้ตามที่เรากำหนดเพราะเรามาเก็บ ลักษณะของปลายนะครับ เห็นนะเราหวีโน้มมีโยกมาเก็บมุมเก็บเหลี่ยมนะครับ เพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความกลมกลืนกัน จากฉากจากองศา จากลายจากแนว จากกรอบ จากรูปลักษณ์ของทรง หรือนะครับ การลักษณะของใคร เช่นเดิมนะครับพอเราได้โซนของซี่ข้าง เราก็มาเก็บตัวคอเกลียวในตัวด้านหลัง ครับให้เขากลมกลืนกัน ครับจากมุมองศาจากฉาก นะครับจากหลักจากการทำงาน หรือนะครับโครงสร้าง หรือจากรูปด้านข้าง ครับเสร็จแล้วเราก็มาตัดขอบ ครับมาดูมุมมาดูเหลี่ยม ครับมาดูการกรอบของครับการสร้างกรอบ ก็คือการเก็บเหลี่ยมลักษณะของด้านข้าง นะครับการดึงและก็การโน้มการไล่ แล้วก็การเก็บมุมออกมาครับอันนี้ก็คือเป็นอันว่านะครับเทคนิคของการตัด เทคนิคของการไล่นะครับเทคนิคของการเอาของกรอบเทคนิคของการวางทรง ครับอ่ะเสร็จแล้วเรามาดูส่วนของซีกหน้า ซีกหน้าเราจะตัดลักษณะอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ข้างหน้าสั้นไหมครับ ข้างหน้าสั้นนิดนึงนะข้างบนไม่ต้องสั้นมากนะครับ
ได้ อ่า
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเนาะ มาดูส่วนของด้านหน้าเลย ด้านหน้าอยู่ระดับคิ้วนะครับ
อ่า
ดึงขึ้นมาเราโน้มขึ้นมานะครับ เราใช้ปลายกรรไกรค่อยๆดิวค่อยๆเจาะนะครับ ให้อยู่กับคิ้วหรือสูงกว่าคิ้วขึ้นมานิดหน่อยนะครับนะ เพื่อให้ทรงนะครับมีความสมบูรณ์ความกลมกลืนกันมา ครับเสร็จแล้วเรามาสร้างกรอบนะครับมาวางลายวางแนว วางทรงลักษณะของรูปแบบของกรอบนะครับ เพื่อให้ทรงนะครับมีความกลมกลืนออกมาได้ สวยงามนะครับ แล้วนะครับเช่นเดิม นะครับเรามาเก็บรายละเอียดของจอนก่อน สีปาดมาเก็บมุมของจอน ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บของด้านข้าง ครับเช่นเดิมนะครับพอเราได้กรอบได้ลายเสร็จแล้วเรามาดูสีโซนของด้านบน นะครับการเก็บหรือการวางองศาการสร้างฉาก เราดึงลักษณะโซนของปีกข้าง นะครับวางลายวางกรอบลักษณะด้านบนเพื่อให้ทรงนะครับออกมาได้กลมกลืนกัน จากโซนของด้านหน้าจากโซนของด้านหลังครับจากการตีโค้ง หรือการไล่ลักษณะของกรอบของทรงหรือนะครับ การวางลักษณะรูปแบบของทรง หรือนะครับการยกการลงองศา และการลักษณะของทรงออกมา อันนี้ก็คือที่ การทำงานครับจากมุมจากเรียน ครับสับโซนซีกหนึ่ง จากในซีกหนึ่งนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูความปรับของเส้นผม โดยการดึงโดยการโน้มโดยการไล่ โดยการปัดลักษณะของปลายผม หรือการเก็บลักษณะของปลายผม เพื่อให้ความผมนะครับมีความกลมกลืนความ smooth ความสวยงาม นะครับพอไม่ขนาดนี้นะ ได้ส่วนของด้านหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็มาเก็บของด้าน ออกเสร็จแล้วแล้วก็มาเก็บของด้านข้างของด้านจอ ส่วนสุดท้าย เราก็มาเก็บลักษณะของปลายผม หรือด้านความคุยด้านหลัง ครับนะมาหลังจากที่เราได้กรอบได้ลายได้แนว ได้ลักษณะของโซนเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บรายละเอียดด้านหลัง การเก็บด้านหลังก็คือศีรษะก็มีความโค้ง เราไม่ควรตัดเส้นตรงนะครับเราควรตัด เน้นลักษณะในการตัดลักษณะของเส้นโค้ง ครับเส้นซ้ายเส้นขวาเช่นเดียวกัน แต่ก็เป็นนั้นว่านะครับเทคนิคของการ เทคนิคของการซอยแล้วก็เทคนิคของการไล่ผม ในเวอร์ชันของเรานะครับเทคนิคแบบนี้นะครับ เทคนิคมาเสริมสร้าง การทำงานมาพัฒนา ลายลักษณะของทรงและรูปแบบการทำงาน ลักษณะของเทคนิค แล้วนะครับเรามาเก็บขอบ เสร็จแล้วเรามาดูที่ของการรายนะครับ การเป่าเซตเราจะได้เราจะเป่ายังไง
เออ สวยเลยอ่ะ
สวยเลยนะ พริบตาเลย แค่ช่วงไม่กี่นาทีเอง
อืม
อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ คุณก็บอกดูดี หมูกองเชียร์นั่งอยู่หลังอ่ะบอกดูดีเลย ดูดีมีชาติตระกูล ครับเสร็จแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดของกรอบของทรงอีกนิดนึง นะครับจากการที่เรามีการ cutting หรือนะครับเราวางทรง เราก็ใช้ clipper นะครับมาเก็บ รายละเอียดของกรอบของทรงอีกนิดนึง เพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความสวยงาม ในลักษณะของทรงตามรูปแบบที่เรากำหนด หรือตามที่เราจินตนาการนะครับ สุดท้ายเรามาดูตีนผมนะครับนะ เรามาเก็บฝั่งผม ครับซ้ายขวาเช่นเดียวกัน ครับเก็บขอบเก็บมุม เก็บเหลี่ยม ครับเก็บจร หลังหู แล้วก็เก็บมุม แล้วเก็บลักษณะกรอบของทรง ครับก็เป็นนั้นว่านะครับ จบนะครับเทคนิคของการตัด เทคนิคของการซอย เทคนิคของการไล่ทรง และเทคนิคของการออกแบบนะครับนะ นะครับก็ได้เห็นนะครับรูปแบบของการทำงาน รูปแบบของการวางทรง แล้วก็รูปแบบของการนะครับจัดทรง
จะเข้าแล้วนะ จะเข้าวันแล้ว เรียกแล้ว
ครับก็เป็นวันว่านะครับนะสองคมซอยสั้นนะครับในกึ่ง กับกึ่งของบล็อกทุยนะครับก็เอาความรู้เอาเทคนิค การทำงานนะครับเอาช่างนะครับการวางรูปแบบของการจัด เป็นสไตล์แล้วนะครับอาจารย์น็อต สอนตัดผมซีทีโอกานี่
นายจะเข้าแล้วนะ
ครับที่เราเผยแพร่ที่เราแชร์ ที่เราแบ่งปันนะครับในสไตล์เรา
งานนี้
ครับวันนี้ผมมองว่าเทคนิคของการทำงานวันนี้ผมมองว่า ความรู้ที่แบ่งปันความนี้ผมมองว่าความรู้ที่แชร์นะครับไม่มากก็น้อยคงเป็นประโยชน์นะครับโอกาสหน้า เราก็จะพบกันแล้วเราก็จะเจอกันนะครับเทคนิคของการตัด ในกึ่งของผมสั้น เทคนิคของการวางรูปแบบในสไตล์ฟรีสไตล์นะครับ หรือเทคนิคนะครับของการตัด ในรูปแบบของการวางทรง เพื่อให้ทรงนะครับรูปแบบออกมาได้สวยงาม ตามที่เรากำหนด ตามที่เราดีไซน์นะครับ เดี๋ยวออยก็แกะผมครับ แกะผมพี่ ครับ
เอาไม่เข้าอีกอ่ะไปแล้วก็เรียกเหรออ๋อ อ๋อเขาเห็นแม่
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ เราจะพบกันเราจะเจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับพบกันช็อตหน้านะครับบ๊ายบายครับ